สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อาหารใต้สไตล์โชเล่กาทอนทรงเครื่อง
กระท้อนทรงเครื่อง
<laughs> ส่งเจ้าแล้วลูกส่งเครื่องไม่ใช่อย่างนี้ อร่อย กระท้อนทรงเครื่องเนี่ยบ้านผมที่ใต้เรียกส้มท้อนฉุนนะครับ อันดับแรกเรามาปอกส้มท้อน ตัดหัว ตัดท้าย ปอกเปลือก เสร็จแล้วก็ไปแช่น้ำเกลือไว้ แต่ว่าน้ำเกลือแช่ส้มท้อนนี่ผมบีบส้มนาวใส่ไปด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็เอาส้มท้อนลงไปแช่สัก15 นาที ก่อนจะเอามาสับหรือว่าบั้ง อ๋อพี่น้องอย่าลืมนะครับ ตอนนี้ส้มท้อนออกเยอะมาก ราคาก็ไม่ค่อยจะสูง แถมยังขายไม่ค่อยจะได้ ช่วยชาวสวนได้ก็ช่วยช่วยกันนะครับ แม่ค้าเล่าให้ฟังตอนผมยืนซื้อส้มท้อนนะครับ ระหว่างรอส้มท้อนแช่น้ำเกลือ เราก็มาลิดพร้าวหรือว่าปอกมะพร้าวนะครับ
ส่วนเบลก็มาขูดมะพร้าวค่ะ ขูดเสร็จแล้วก็เอามาคั่วค่ะ คั่วไปจนให้กลิ่นหอม สีออกเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะคะ
Okay.
ขณะที่รอน้องเบลคั่วมะพร้าวส้มท้อนที่แช่น้ำเกลือก็ได้15 นาทีพอดี เราก็เอามาสับหรือว่าบั้ง นี่นะครับ เมื่อเราบั้งจนรอบลูกหรือว่าบั้งจนเสร็จแล้ว เราก็วางแล้วก็ใช้เขียงนะครับกดอย่างนี้อ๋อเดี๋ยวลองว่าคาถาที่ย่าสอนที่ <laughs> ส้มทอนย่อนปลาปานส้มไม่ว่านว่านเลียนว่านเลียน <laughs> แล้วเราก็เอากลับลงไปแช่ในน้ำเกลืออีกครั้ง อย่าลืมนะครับพี่น้องตอนนี้ส้มท้อนออกเยอะมากเลย เป็นกำลังใจให้ชาวสวนนะครับผมส้มท้อนนี่ทำได้หลายอย่างนะ แกงส้ม แกงเทโพทำส้มท้อนทรงเครื่อง แล้วก็ยังทำส้มท้อนลอยแก้วได้ด้วยนะครับ
Okay.
แล้วกลับมาที่มะพร้าวคั่วของเบลค่ะ ยิ่งคั่วก็ยิ่งหอมค่ะทุกคน <laughs> นี่ค่ะ หอมจริงๆนะคะทุกคน นี่ค่ะ สีประมาณนี้ค่ะ ก็ได้แล้วค่ะ แล้วก็มาต่อด้วยคั่วถั่วลิสงนะคะ ที่เห็นคั่วเยอะๆไม่ได้จะใส่หมดนี่นะคะ แต่ไหนๆก็คั่วแล้ว ก็เลยคั่วเก็บไว้ด้วยเลยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ คั่วแค่นี้ก็ยกลงได้เลยนะคะ แล้วก็มาเทใส่กระด้ง นี่ค่ะ แล้วก็ใช้หินลับมีดก็ได้นะคะ ขยี้ให้เปลือกหลุดออกค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีหินลับมีดใช้อะไรมาขยี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าถั่วร้อนขยี้มือเปล่าไม่ได้ค่ะ
Okay.
ขยี้เสร็จแล้วเราก็ไปฝัดเปลือกออก เมื่อฝัดเปลือกออกหมดแล้วก็เอาไปตำค่ะ
Okay.
ตำไม่ต้องละเอียดเกินนะคะ กุ้งแห้งเนี่ยเราคั่วให้พอหอมๆหน่อยก็ดีนะคะ กลิ่นหอมแล้วค่ะ ก็ยกลงได้เลยค่ะ
เมื่อเตรียมของทุกอย่างพร้อมแล้วเราก็มาทำน้ำยำหรือว่าน้ำส้มท้อนทรงเครื่อง ใส่น้ำเปล่า ใส่น้ำตาลปี๊บ ค่อยๆค่อยๆน้ำตาลปี๊บเหนียวหน่อย นี่ ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็คนให้ละลาย เมื่อน้ำตาลปี๊บละลายแล้วก็ใส่เคยหรือกะปิ นะครับใส่ไปเลยครับเยอะๆเลย พี่น้องเชื่อไหมอ่ะพูดแล้วจะหาผมเนี่ยเชียร์ลูกกะปิที่น้องเบลขายนะกลิ่นหอมอร่อยมากสามารถคลุกข้าวหรือว่าเอาของเปรี้ยวมาจิ้มแล้วกินได้เลยนะเพราะว่าเป็นกะปิสุก เอาส้มท้อนให้พ่อชิ้นดิลูก อร่อยจริงๆอ่ะ อร่อยจริงๆลูก จริงๆไม่โกหกพี่น้องอร่อยมากน้ำยำนี่เราเคี่ยวแห้งหน่อยนะครับหรือว่าเคี่ยวให้ข้นๆเหนียวๆนะครับแล้วก็ชิม อร่อย เชื่อไหมครับว่าน้ำยำเนี่ยผมใส่แค่2อย่างเองนะน้ำตาลปี๊บกับกะปิไม่ได้ปรุงอะไรเลยแต่อร่อยมากเนี่ยเราเคี่ยวจนเหนียวแล้วเราก็ยกไปวางให้เย็น เมื่อเย็นแล้วก็ใส่เครื่องยำ พลาวคั่ว ถั่วลิสงป่น กุ้งแห้งดีปลีแห้งผงหรือว่าดีปลีแห้งป่นหัวหอม แล้วก็ดีปลีสดเขียวแดง แล้วก็คนให้เข้ากัน ประมาณนี้นะครับเนี่ย คนมากพี่น้องเนี่ย ถึงเครื่อง <laughs> ถึงเครื่องมากๆเลยครับผม นี่นะครับเมื่อคนจนทั่วแล้วก็ยกไปตักราดส้มท้อน
พี่บ่าวเฮอต่อได้พี่ลบบ้า
เสร็จแล้วส้มโทนส่งเครื่อง ถึงเวลากินครับพี่น้อง
ถึงเวลากินพ่อลูก
<laughs> แซว อันดับแรกจำไว้นะครับหนูๆน้องๆก่อนจะกินอาหารทุกครั้ง ต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็ เช็ดให้แห้งจำไว้นะครับ
เด็กดีเด็กด
เด็กดีเด็กดีี นี่จานแบ่งลูก
ค่ะ
วันนี้เรากินส้มท้อนฉุนกันหรือว่ากระท้อนทรงเครื่องนั่นแหละครับ
ค่ะ
<laughs> เนี่ยที่เขาทำขายนะครับลูกแค่นี้50 ถึง 80 บาทเลยนะ นี่ มาลูกมา
ค่ะตักให้เลยค่ะพ่อเดี๋ยวครัวไปทำหล่น
<laughs> ลูกใหญ่น้องเบลไม่กล้าตักเอง
ค่ะ <laughs>
กลัวจะร่วง <laughs> ต้องระวัง
อ
เนี่ยนี
ื
่
ม
ลูกอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ลงมือเลย
อ๋อ
ลูกใหญ่กว่าจานแบ่งอีกนะเรียกลูก เนี่ย น่ากินมาก นี่ ทำไมพ่อเก่งอย่างนี้ สุดยอดมากเลยอ่ะ อร่อย อร่อยจริงๆพี่น้อง
อืมอืม โหใหญ่มากเลยพ่อ
ฉ่ำมากนะลูกบอกก่อน
ค่ะ อืม ฉ่ำจริงๆด้วยค่ะพ่อ
ฉ่ำมาก
ค่ะ
แล้วก็นิ่มมาก
ใช่ค่ะโป๊ะกายใช่เลย
โป๊กายใช่เลย
จริงๆไม่โกหกค่ะ
จริงๆไม่โกหกค่ะ
<laughs> พ่อ
อืม
กระท้อนภาษาใต้เรียกว่าอะไรนะคะ
ส้มท้อนฉุน
อืมถึงที่แปลว่ากลิ่นแรงอะเหรอพ่อ
ไม่ใช่ ฉุนแปลว่ายำ คนสมัยก่อนนะแต่บางคนนะยำเนี่ยเขาเรียกฉุน
อืม
โดยเฉพาะย่าหนูอะลูก
อ๋อ
ย่ากับแม่พ่อเขาเรียกยำอะเขาเรียกฉุน
พ่อ
อืม
ส้มท้อนทรงเครื่องที่เขาขายอะลูกละ50เหรอ
ใช่แต่ต้องขนาดลูกเท่าของพ่อนะ
อืม
<laughs> อย่างขนาดของน้องเบลอะต้องลูก80 บาท
อ้าว
เพราะลูกใหญ่กว่าของพ่อ น้ำเย็นครับผม อืม อย่าลืมนะครับทุกคนเคยกะปิอย่างดีของน้องเบล ผมอยากให้ลองมากๆเลยอ่ะ
อืม
อ
อร่อย
ร่อยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่บ่าวเฮอต่อได้พี่ลอบบ้าน